สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
AppAccThai มาพบกับทุกท่านอีกแล้ว
ครับ
นะครับมาทีไรก็ต้องมีของดีมาแนะนำกัน
ครับผม
วันนี้มีอะไรพี่เตอร์
วันนี้ก็มีของนี่เลย AIWA รุ่นใหม่นะ
แบรนด์ นี้นะครับ
แบบว่าจัดมาให้แบบครบๆในชิ้นเดียวเลย
ชื่อก็คือ AIWA Cube Box นะหรือว่า
ครับผม
รหัส MI-X380 นะครับ
380 ก็รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็มาพร้อมด้วยสีสันสดใสนะสวยงามเลย
ครับผม ครับผม ใช่นะฮะ
นะฮะฟังก์ชันบอกว่าจัดมาเต็มจัดมาครบเลย
เป็นลำโพงที่มีคาราโอเกะในตัวนะ
นะ ใช่ครับ
ครับอ่ะ ช่วยพูดฟังก์ชันมีอะไรบ้างครับให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
อ่ะตัวนี้ก็ นี่เลยนะฟังก์ชันของเขาครับตัวนี้ จากรูปนะแล้วค่อยดูตัวจริงนะฮะจากรูปก็จะเห็นด้านหลังนี่โหมีช่องเสียบอะไรเยอะแยะเลย
ครับ ฮะ
นะฮะด้านบนก็มีตัวปรับเดี๋ยวดูตัวจริงทีหนึ่งดูสเปคเขาครับตัวนี้ก็มาพร้อมด้วย Bluetooth เวอร์ชัน 5.2 แล้ว
ครับ
นะครับกำลังขับรวมอยู่ที่ 80 วัตต์ RMS นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มาในไซส์บอกน้ำหนักขนาดเนี่ยโอ้โหหนักเอาเรื่องเลย
กี่กิโล
ตัวนี้หนักถึง 5 กิโลเลยนะพี่ช้างเพราะว่าตู้
5 กิโลนะครับ
body เขาเป็นไม้ MDF
แต่ดูตัวก็ไม่ได้ใหญ่โตนะ
หุ้มหนัง แต่หนักฮะ
แสดงว่าเครื่องในเยอะ
ใช่ตัวแม่เหล็กตัวลำโพงนะฮะก็ตัวนี้นะครับกำลังขับอยู่ที่
ครับ
80 วัตต์ที่บอกว่าก็มีแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์
ครับ
แบตเตอรี่เป็นแบบ 12 โวลต์ด้วยนะตัวนี้ นะครับ ก็ใช้งานเปิดดังๆก็ประมาณ 3 ชั่วโมงถ้าเปิด
3 ชั่วโมง
ครึ่งๆก็ประมาณ 6 ชั่วโมง
ครับ
นะฮะก็มาพร้อมด้วยตัวนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะมาพร้อมด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จนะแต่ปกติเขาจะมีอะไรนะ Type C
Type C
นะตัวนี้มีหม้อแปลงมาให้เลยนะครับ
โอ้ดีเลยนะครับ
แล้วก็ ฟังก์ชันตัวอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวของเขา
ครับ
นะครับอ่ะ อันนี้ขยับหลบนิดนึงนะฮะ
นะครับตัวนี้ทีนี้เนี่ยความน่าสนใจของไอ้ลำโพงตัว Cube Box AIWA ตัวนี้นะฮะ อย่างที่พีเตอร์พูดไปก็คือมันมีโหมด ให้เล่นเนี่ยเยอะแยะเลย
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะเนี่ยฮะมันมีแล้วก็ลืมไปมีไมโครโฟนแถมมาให้
มีไมโครโฟนแบบไร้สายแถมให้1ตัวนะ
1ตัวนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาชาร์จก็ชาร์จผ่านตัวสายชาร์จ
นี่เลยครับนี่ของไอว่าอะแดปเตอร์เลย
อ๋อเป็นอะแดปเตอร์ ของ ไมโครโฟน
ของตัวลำโพงเลย
แล้วไมโครโฟนล่ะ
ไมโครโฟนครับไมโครโฟนตัวนี้ต้องใช้ถ่าน 3 2A
อ๋อตัวนี้ใช้ถ่าน
ครับผม
นะครับ
อ่ะโชว์สักหน่อยนะไมโครโฟนนี่เป็นอลูมิเนียมนะหนักน้ำหนักใช้ได้เลย
นี่ อ๋อนี่ครับนะฮะ
ใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ
2ก้อนนะครับผม
นี่เลย สวยงามนะครับน้ำหนักดีนะลอง test เสียงหน่อยนะ
ลองดูหน่อยดิ
มันอยู่ใกล้มือละ
ฮะ
test สวัสดีครับพี่ช้าง
เสียงพีเตอร์หล่อขึ้นมาทันทีนะครับ
เป็นไงฮะ
นะฮะ
ก็ประมาณนี้แล้วกัน ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4ใช้งานสะดวกสบายเลยนะฮะ
ครับ ทีนี้มาพูดถึงฟังก์ชันหน่อยที่ตัวลำโพงมีอะไรบ้างพีเตอร์ปุ่ม control อะไรต่างๆครับ
ครับผมก็ตัวนี้มีรีโมทมาให้นะแต่รีโมทผมยังไม่ได้ใส่ถ่านนะฮะตัวนี้ก็ปรับ EQ ปรับอะไรได้นะครับ มาดูที่ตัวเขานะ ตัวนี้มีสายหิ้วนะแต่ผมไม่ได้ใส่นะ
อ่า
นี่น้ำหนัก5กิโลนะ
ครับผม
ตัวนี้ความสูงใน34เซนนะ
ครับ
หน้ากว้างนี่26แล้วก็ลึกด้านหลังนี่19เซน
อ่า
น้ำหนัก5กิโลนะ
นะครับผม
นี่สีสันสดใสเลยสวยงามนะตัวนี้จะมีตัวคล้องสายแต่ผมไม่ได้คล้องให้นะ
ฮะ ครับผม อ่านี่ครับ
นี่เลย ดูด้านหลังซะก่อนค่อยดูด้านบนฮะ
อ่ะพี่เกียงมาช่วยพีเตอร์ยกหน่อยดิ
รู้สึกจะหนักนะอยากให้ระบบซูม
มา นี่
นี่
พี่เตอร์ให้มีน้องๆหน่อยนะครับอ่ะ
ให้น้องเกียงช่วยถือเดี๋ยวอธิบาย
มาครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ
นี่เลยนะครับ
นี่ครับด้านหลังเนี่ยครับจะมีเนี่ยพอร์ต
ด้านหลัง ช่อง bass reflex นะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็มี2ช่องเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาด้านบน
นะครับ
ก็จะเสียบ micro SD card USB
ครับ
เล่นไฟล์ WAV ไฟล์ FLAC ไฟล์ได้นะ ครับแล้วก็ตัวนี้แบบ in AUX in
AUX in
นะครับแล้วก็มีช่องเสียบไมค์ได้2ตัวเลย
2ตัว
เสียบไมค์สายเพิ่มได้ไมค์1ไมค์2นะ
เดี๋ยวผมเห็นมีกีตาร์ด้วยนะ
ใช่แล้วก็เสียบกีตาร์ได้
นี่
ส่วนตัวนี้คือสำหรับชาร์จไฟ
ชาร์จไฟนะครับ
นะ อันด้านบนสักนิดนึง
โอ้โหนี่ช่องไม้นี่
ช่วยถือ
ให้แบบว่าไม่หวงเลย นี่
ระบบซูมนะ
ครับ
นี่สวยงามนะตัวนี้คือปุ่มกดเลือกโหมดต่างๆนี่เป็นมีแบบไฟสว่างเหมือนแสงนีออนเลย
ฮะ ครับ
ตัวนี้อยู่ในโหมด Bluetooth นะผมเปิดไว้อยู่แล้วก็จะมี volume ไมโครโฟนนะฮะ volume กีตาร์นะฮะแล้วก็ปรับเบสปรับแหลมของไมโครโฟนแล้วก็นี่ปรับ Echo
มีเอ็กโคนะ
ส่วนตัวนี้คือปรับเบสปรับแหลมของเสียงเพลงแล้วก็ volume ของเสียงเพลง
ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดเลือกโหมดนะจะมีโหมด
ครับ
Bluetooth AUX Micro SD card แล้วก็มี FM ด้วย
พี่เอ็มด้วย
มี FM ด้วยนะตัวนี้นะ
โอ้โหครบเลย
ใช่แล้วก็ TWS ได้เชื่อมต่ออีกตัวหนึ่งได้
ครับ ซื้อ2ตัวเอาไปเชื่อมต่อกันแบบไร้สายให้ระบบเสียงแบบสเตอริโอนั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็นี่ forward reverse เนี้ย control ได้นะครับตัวนี้ก็จะมี
ครับ
EQ สำเร็จรูปด้วย เป็นแบบเสียงแบบไหนชอบแบบ vocal แบบไหนก็เลือก EQ ก็จะมี pop dance แบบสำเร็จรูปให้
ครับ
นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ mic priority ก็เวลาพูดไมค์เสียงเพลงจะตัดไปเวลาหยุดพูดเสียงเพลงก็จะมา
ครับ
นะครับก็เป็นลูกเล่นนะครับแล้วก็ คุณปิดเสียงชั่วคราว นะครับแล้วก็ปรับเสียงเป็นแบบ vocal อะไรเงี้ยแล้วแต่ชอบเลยอ่ะครบครันอ่ะ
ครับ นี่ครับ ส่วน body ที่พีเตอร์พูดไปก็คือเป็นไม้นะครับเป็นตู้ไม้นะครับข้างหน้าเนี่ยตะแกรงน่าจะเป็นตะแกรงอะไร
ครับผม เป็นแบบไนลอนนะ
ไนลอนนะครับสวยงามนะครับดูแล้วเหมือนลำโพงสมัยโบราณนะเลโทรหน่อยนะครับวินเทจหน่อยโทษทีวินเทจหน่อย
สวยงาม ใช่ครับ แต่สีเขาสดใสมากเลยนะ
ครับนะฮะ
ตัวนี้เป็นสายหิ้วนะตัวนี้เงินผมไม่ได้ใส่ไปนะครับ
ใช่
ก็น้ำหนัก5กิโลนะหิ้วก็พอสมควรนะฮะ
ครับผม
อ่ะครบและอุปกรณ์ให้มาประมาณนี้เลย
ครับผม
นะฮะ
แบตเตอรี่ที่พีเตอร์พูดไปนี่ใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะ
ก็แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับก็ใช้งานอยู่ที่เปิดดังสุดประมาณ
ครับ
3 ชั่วโมง นะครับถ้าเปิดกลางๆก็ 6-8 ชั่วโมงได้สบาย
กำลังขับตัวนี้
80 วัตต์
80 วัตต์เลยนะฮะ
ครับผม
นะครับนะก็ ส่วนฟังก์ชันด้านอื่นก็ครบหมดแล้ว
ครับ
ก็จริงๆที่ผมชอบก็คือ ในแง่ของการใช้งาน
ใช่ที่ชอบ
ไมค์ไร้สายให้มาตัวหนึ่ง
ใช่
เรามีช่องเสียบไมค์มีสายอีก2ช่อง
สองช่อง
มีกีตาร์เสียบได้ด้วย
ได้ด้วย
เออนะครับ
ตัวนี้บอกเลยว่าแบบงานแบบว่าเรียกว่าเปิดหมวกนะ
ครับ
ตัวนี้หิ้วไปนี่เล่นตา
ได้เลยนะครับ
มแบบเรียกว่าอะไรที่วัยรุ่นเขาชอบไปนะ
ใช่
ได้เลยครบ
และที่สำคัญผมชอบอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมราคาก็ไม่แรง
ครับผม
เท่าไหร่นะตัวนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,990 บาท
ใช่ ราคาไม่แรงครับ
ครับผม
กับฟังก์ชันที่ให้มาพลังเสียงที่ให้มาดีไซน์แล้วก็material เนี่ย โอ้โห คุ้มมาก
ใช่
มาลองฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า
อ่ะครับผม
นะครับ ว่า จริงๆลำโพงตัวนี้เนี่ยมันเล่นได้เกือบทุกแนว แต่ว่า เราจะเอาแนวแบบ สนุกสนุกมาให้ฟังนะครับ
ครับผมลองฟังดูฮะ
Every knock on my door like a bass drum. Every word like a note in a new song just for us. How you play on my heart like an old string. Come alive in the night when we move like no one does. It's just for us. Feel my pulse, how it pulls, and I follow where you lead. Every piece of my heart beats for you. Hear it so endlessly on repeat in our own time, on our own beat. You and me, endlessly. When you're all mine, all I see is you and me on repeat. Da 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 da. You and me. Da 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 da. On repeat. Sweetness, summer night.
แม่เสียง
นะฮะ
กลางเนี่ยชัดเจนเหลือเกิน
ชัดเจนเลยเพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบมาสำหรับร้องเพลงโดยเฉพาะเลย
ใช่
นะฮะ
ฟังเสียงร้องนี่ชัดมากครับผมนั่งอยู่ตรงข้ามกับลำโพงนะ
ครับ อ่า
เบสเนี่ย support อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็
ครับผม
เสียงแหลมเสียงอะไรก็ไม่บาดหูเลยนะครับ แต่ที่ผมชอบคือเสียงกลางเขา
ใช่
ฟังเสียงคนร้องเนี่ยโอ้โหชัดเลยนะครับ
ใช่ผม มองถึงถ้าเราเสียบกีตาร์เราเล่นกีตาร์นะบอกเลยว่า
นะฮะ สไตล์นี้นี่ถ้าเล่นแบบพวก
ประกายเสียง
กีตาร์โปร่งนะ โอ้โห
ใช่
เสียงสายกีตาร์นี่น่าจะ
น่าจะถูกใจเลยเสียงแบบนี้บอกเลย
จังหวะ นิ้วถูกับกีตาร์น่าจะออกมาแบบได้เลยแบบ คืออาจจะ ไม่ได้รายละเอียดเท่ากับลำโพงราคาแพงๆนะแต่ผมบอกเลยตัวนี้เนี่ย
ครับ คุ้มแน่นอน
ใช่ครับผม
ฟังก์ชันที่ให้มานะกับราคา 4,990 นะก็
ฮะ
Bluetooth เสียบไมโครโฟนมีไมค์ไร้สายมี FM
มี EFM ด้วย
มี FM ด้วย
เออ นะก็ค่อนข้างที่จะครบครันตามที่คนไทยชอบนะเพราะคนไทยชอบแบบนี้แหละมีช่องมีบลูทูธนะไร้สาย
นะฮะ ใช่ใช่ ครับผม
มีช่องเสียบ USB ฟังเพลงพวกMP3 Wave ไฟล์อะไรพวกเนี้ยมี
ใช่
FM
มี FM
มีช่องเสียบไมโครโฟนมีช่องเสียบกีตาร์ โอ้โหมีปุ่มปรับทุ้มแหลม อุ้ย
ครบ
ครบเลย
บอกเลยตัวนี้คือเป็นตัวแบบตัวจัดมาให้ครบจริงๆนะเพราะว่าหลายท่านจะสอบถามมาว่า
ใช่ นะครับ
ประมาณตระกูลเรโทรมีตัวไหนเสียบไมค์ร้องเพลงได้บ้างอะไรเงี้ย
เออ ใช่ตัวเนี้ย
มาแล้วรุ่นใหม่มาแล้วนะฮะ
ใช่ คือถ้าพูดถึง AIWA รุ่นผ่านมาเนี่ยหน้าตาที่เป็นตัวบล็อกแบบเนี้ยที่ผ่านมาไม่ค่อยมีตัวไหนที่เสียบไมโครโฟนนะ
ใช่
มีรุ่นนี้ของเขา
ใช่ครับผม
ผมไม่พูดถึงรุ่นที่เป็นลำโพงไมโครโฟนอย่างพวก Enigma นะอันเนี้ยตัวเนี้ยที่แบบทรงออกแนวแบบว่าตั้งโชว์แล้วก็สวยงามได้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีไมค์เสียบไมโครโฟนได้แล้วก็ต่อกีตาร์ได้ด้วย
อ่า ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะ
แนะนำเลยฮะตัวนี้แล้วก็สีมันสวยนะ นะฮะ
สีก็มีอยู่สีเดียวนะครับนะฮะก็
อ่ะ
สินค้าพร้อมจำหน่ายนะครับราคา
ครับผม
4,990 บาทนะครับรับประกันศูนย์ในประเทศไทย1ปีเต็ม
ครับ ครับผมมีใบรับประกันของแท้แน่นอน
ใช่นะครับ
นะครับโชว์ใบรับประกันนิดนึงนะฮะ
แล้วก็ สะดวกก็แวะมาฟังที่ร้านเราได้นะหรือท่านไม่สะดวกก็
มีใบ
มีจะส่งบริการต่างจังหวัด
ใบรับประกันมีมานะครับเป็นภาษาไทยด้วยของ AIWA นะครับ
ใช่ครับ
ของแท้แน่นอนจาก
นะฮะ
AppAccThai นะครับ
4,990 นะบอกเลยไม่ผิดหวังนะสำหรับท่านที่ชอบลำโพงสไตล์ฟังสนุกสนานนะครับแล้วก็ฟังก์ชันครบครันนะครับนะฮะด้วยราคาเพียง
ครับผม ครับ
4,990 บาท มีจะส่งทั่วประเทศนะจะเก็บเงินปลายทางก็ได้หรือจะโอนตังเข้ามาก็ได้
ใช่ครับ ครับผม
หรือถ้าว่างก็แวะมาที่ช็อปเราก็ได้นะครับตรงวงเวียนบางเขน
ครับผม
นะ search Google นะถ้ามาไม่ถูกก็ search Google Map พิมพ์คำว่า
แอปแบ็กไทย
AppAccThai นะครับ
ครับ
ขอดูด้านหลังหน่อยรายละเอียดด้านหลังนิดนึง
อ่ะ
นี่ครับช่องทางFacebook นะฮะ inbox มาสั่งซื้อได้ก็นี่ฮะเข้า Facebook แล้วก็ /AppAccThai
ครับผม
หรือว่าจะเข้า Line แอดของร้านก็เนี่ยฮะเครื่องหมาย @ sign แล้วก็ AppAccThai แล้วก็เบอร์โทรก็
@sign แอปแบ็กไทย นะ 061-565-9689
เบอร์เดียวเลยนะครับที่เป็นของร้านนะถ้าท่านไปเห็นเบอร์เพจเราแต่ว่าเป็นเบอร์อื่นที่ไม่ใช่เบอร์นี้อันนั้นปลอมแน่นอน
ครับ เรามีเพจไม่ใช่เรามีเพจปลอมมาก๊อปเพจเราไปนะดูดีๆนะฮะก็คือเพจเราจะมีผู้ติดตามประมาณ
300,000 กว่า
350,000 ท่านนะครับเป็นผู้ติดตามแล้วก็ว่ากดถูกใจแล้วติดตามมันจะเท่ากันเลย
ใช่
นะครับ
นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ไม่อยากให้ท่านโดนมิจฉาชีพใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าบนโลกออนไลน์มันก็นะ
ใช่
ก็ ซื้อสินค้าออนไลน์ก็ต้องระวังพีเตอร์
ใช่ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้แหละ นะครับเพราะว่าซื้อไปแล้วเนี่ยคุณภาพไม่ได้เนี่ยโอ้โหเคลมก็ลำบากนะครับ
ครับผม
นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัว AIWA นะครับ Cube Box นะหรือว่า MI-X380 นะครับ
นี่เลย อู้ หนักเอาเรื่อง ครับผม
นะคุ้มค่าแน่นอนตัวนี้
ครับ
ผมกับปีเตอร์วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณที่ติดตามรีวิว
สวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับ